สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาตำรากบัวนะคะ หรือตำหัวบัวนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นตำรากบัวนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้ก็จะมีรากบัวนะคะ มีมะเขือเทศ มีพริก แล้วก็ มะขามเปียกนะคะ ใครจะมีมะนาวใส่มะนาวด้วยก็ได้นะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดรากบัวนะคะ ให้สะอาดก็มา ปอกเปลือกนะคะ ฝานเปลือกออกก็ได้ หรือใครไม่ฝานแค่ล้างให้สะอาดก็ได้นะคะ ก็มาหั่นมาซอยให้เป็นชิ้น พอดีนะคะ ไม่ต้องจริงๆไม่ต้องบางขนาดนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาตำแล้วมันจะละเอียดเกินไปนะคะ ก็ บางคนก็อาจจะไม่เคยกินนะคะ หัวบัวอันนี้ที่หรือรากบัวนะคะ เป็น บัวที่เรากินฝักนะคะ เรา ก็ไปขุดมา แต่ว่าอันนี้แอดซื้อมานะคะเนี่ยค่ะวัตถุดิบที่เราจะใช้ในการ ตำหัวบัวก็มีแค่นี้นะคะ ส่วนการปรุงรสก็เหมือนกันกับตำส้มตำเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็เอาพริกลงไปตำนะคะ ใครจะใช้เป็นพริกแห้งก็ได้นะคะ แต่วันนี้ จะใส่กระเทียมลงไปด้วยนะคะ สัก2หัว โอ้ไม่ใช่ค่ะ สักสองซีกนะคะ เพราะว่ากระเทียมมันจะมี รสหอมนะคะ มันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะ ก็พอตำ พริกเสร็จนะคะ เราก็เอารากบัวนะคะ ที่เราซอยนะคะ ที่เราหั่นนะคะ เป็นชิ้น แบบนี้นะคะ ลงไปตำ จริงๆก็ตำแค่พอหยาบก็พอนะคะ ไม่ต้องตำให้มันละเอียดมาก มันจะไม่ได้เคี้ยวเยอะนะคะ มันจะไม่อร่อยค่ะ บางคนบอกว่าไม่เคยกิน ทำไม่เป็นนะคะ ก็สำหรับใครที่อยู่บ้านนอกอยู่อีสานนะคะ บางคน พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็พาตำกินนะ กินกับข้าวก็ได้ ใส่ปลาร้าเป็นตอนๆ อร่อยมากเลยนะคะ ฉีกปลาร้า พอเราตำละเอียดนะคะ แล้วก็ ใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่มะนาว ใส่มะขามเปียก แล้วเราก็มาปรุงรสนะคะ ปรุงรสก็จะมีผงชูรสนะคะ ใส่น้ำตาล ให้ออกรสหวานนิดนึง ไม่ต้องหวานมากนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำปลา น้ำปลาร้านะคะ จากนั้นเราก็ตำ คลุกเคล้า โขลกให้เข้ากันนะคะ นี่แหละค่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ แตกต่าง ถ้าสำหรับใครเพื่อนๆเห็น ถ้าไปเดินตลาดนะคะ อยากลองชิมก็ซื้อมานะคะ แล้วก็เปิดดูคลิปนี้นะคะ ในการทำ ตำเหมือนตำแตง ตำ ถั่ว ตำมะละกอ แล้วก็ชิมรสนะคะ ก็ให้มีรส ไม่ต้องหวานมากนะคะ แค่มีรสเฉยๆก็ให้ออก เหมือนตำส้มตำเลยค่ะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยว ชอบหวานก็ใส่หวานได้ไม่ผิดนะคะ ใครมีมะกอกก็ใส่มะกอก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ตำรากบัวนะคะ นี่ค่ะ นานๆที่จะได้กินนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอตัวไปกินตำรากบัวอร่อยๆก่อนนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่อยาก ลองชิมดูนะคะ ก็ถ้าเห็นที่ตลาดนะคะ ก็ลองซื้อดูนะคะ แล้วก็มาตำ ตามที่แอดพาทำนะคะ รับรองว่าทำง่ายค่ะ อร่อยด้วย ถ้าได้กินแล้วจะอยากกินอีกนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ